ผมในนามคณะกรรมการจัดงาน ฉลองวันเด็กแห่งชาติ ของจังหวัดสมุทรสาครประจำปี สองห้าห้าเจ็ด และให้ทุกภาคส่วนของสังคม ได้ตระหนัก และเล็งเห็นถึงความสำคัญ และความต้องการของเด็ก และเยาวชน ทั้งในระบบ และนอกระบบการศึกษาเพื่อเป็นการ เกิดความภาคภูมิใจและมีความเชื่อมั่นในตนเองขอบคุณไว้ณโอกาสนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรสาคร ท่านมณฑลไกรวัฒนุสรณ์ ท่านคณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติเด็กๆและเยาวชนที่รัก ทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่ เป็นกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งผม รู้สึกชื่นชม หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ตลอดจนสมาคมชมรมมูลนิธิบริษัทและห้างร้านต่างๆที่ได้มีส่วนร่วมมือร่วมใจกันส่งเสริมสนับสนุนการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติในวันนี้ การจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติได้ดำเนินการมาเป็นเวลา ห้าสิบแปด ปีแล้ว เนื่องจากทุกฝ่ายได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าของชาติ ที่จะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพคือมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีจิตใจที่ดีงามมีระเบียบวินัยมีความรู้ความสามารถมีความรับผิดชอบและมีคุณธรรม ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสแสดงความสามารถความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และการกระทำกิจกรรมต่างๆที่ก่อให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจและมีความเชื่อมั่นในตนเอง จึงขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนจงมีความตั้งใจเป็นคนดีคิดดีและทำดีเพื่อเป็นความหวังและเป็นอนาคตที่ดีของครอบครัวสังคมและประเทศชาติสืบไป ผมขอขอบคุณและขอชมเชยทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดสมุทรสาครในวันนี้ ได้สำเร็จลุล่วงเรียบร้อยไปด้วยดีบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดสมุทรสาครณ บัดนี้
ฝากท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายด้วยนะคะวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครของเราท่านอาทิตย์บุญยโสภัสนั้นท่านได้เปิดโอกาสให้เด็กๆได้ขึ้นไปชมห้องผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ไปนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้ของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครด้วยเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะว่าห้องทำงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเรานั้นเป็นอย่างไรนะคะก็ขอให้เด็กๆนะคะขึ้นไปชมได้จะมีพี่ๆรับอยู่แล้วก็มีของแจกให้กับเด็กๆด้วยนะคะ
เอาพูดดังๆเอาเร็ว กตัญญู อ้าวเอาเนี่ยเอาไป เอานมไหมเอานมเอาน้ำน้ำส้มไหม
เมื่อมาถึงแล้วให้รายงานตัวด้วยนะคะจะได้ว่าพร้อมแล้วนะคะการแสดงแต่ละชุดคุณครูที่นำนักเรียนมานะคะ
เอาดินสอสี